ชื่อหญิงนะคะ ก็เป็นคุณแม่ลูกสองแล้วนะคะ น้องริวคลอดออกมา เขาก็เป็นเด็กที่แบบร่าเริงเลี้ยงง่ายมากๆนะคะ ก็มาสังเกตเห็นว่า เอ้ยทำไมลูกเราเป็นผื่นตั้งแต่อายุแบบเดือนหนึ่งนะคะ อาจจะแบบแพ้อาหารนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย เราก็เลยพยายามที่จะงดอาหารทั้งหมดที่ทำให้ลูกแพ้นะคะ ปรากฏว่าผื่นของน้องก็ไม่ได้ลดลงเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยมาเห็นว่าเอ้ยเนี่ยน้องริวอ่ะเขาน่าจะแพ้ไอตัวพวกน้ำยาซักผ้าหรือว่าเป็นพวกแบบโลชั่นหรือของที่ใช้อะไรต่างๆ คือตอนที่เห็นริวเป็นผื่นอะไรเงี้ย คือผื่นเขาแบบค่อนข้าง แดงแล้วก็เยอะมากจนเราแบบตกใจอะไรเงี้ยค่ะ คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำอะไรผิดไปอะไรเงี้ย พอเราหยุดไม่สระผมลูก เชื่อไหมคะว่าผื่นที่ลูกมีทั้งหมดมันหายหมดเลย แล้วเราก็มาดูว่าเฮ้ยไอในบรรดาที่มีทั้งหมดอันนั้นเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่ง ที่ทำให้เด็กแพ้ เราก็เลยทำของขึ้นมาที่ไม่มีส่วนผสมพวกนั้น พอเราเห็นว่าลูกเราอะใช้ไปแล้วเนี่ยลูกเราดีขึ้น มันเหมือน มันยกภูเขาออกจากอก แล้วพอริวหายมันเหมือนกับว่า ฉันมาถูกทางแล้วล่ะเนี่ยแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกฉันละ หญิงไม่ได้เรียนหมอมา ไม่ได้เป็นเภสัชไม่ได้เป็นอะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่หญิงเป็นนะคะ ก็คือหญิงเป็นแม่ค่ะ หญิงเชื่อว่าแม่ทุกคนก็ทำได้เหมือนหญิงเหมือนกันค่ะ แค่เราเป็นแม่ แค่นั้นก็พอ